ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EliteLove ค่ะ ฉันดีใจมากที่ทุกคนกลับมาดูวิดีโอใหม่ของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะมาไขความลับของเรื่องความรักกันนะคะ เริ่มจากคำถามสำคัญที่สุดเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่า คนที่เราชอบเขาก็ชอบเราเหมือนกัน หลายคนคิดว่าเรื่องนี้มันยากมาก แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เขาพูดออกมาเสมอไปนะคะ แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่เขาไม่ได้พูดมากกว่า คำพูดบางครั้งก็หลอกเราได้ หรือบางคนก็ไม่เคยพูดถึงความรู้สึกของตัวเองออกมาเลย แต่รู้ไหมคะ การกระทำและท่าทางของเขาสามารถเล่าเรื่องราวที่แท้จริงได้ ความรักมันสื่อสารผ่านพฤติกรรมที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ การสบตากันโดยบังเอิญ ช่วงเวลาที่เงียบๆ ภาษาแห่งความรักนี้เรียนรู้ได้ยากหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราสังเกตคนรอบตัวอย่างละเอียด เราก็จะสามารถถอดรหัสความรู้สึกที่แท้จริงของเขาได้ วันนี้เราจะมาช่วยกันถอดรหัสภาษาแห่งความรักนี้ด้วย สิบ สัญญาณที่บอกว่าคนที่คุณชอบก็ชอบคุณเหมือนกัน ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ขอเตือนเล็กน้อยว่า สัญญาณเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้หมายความอะไรมาก แต่ยิ่งมีสัญญาณเยอะเท่าไหร่ โอกาสที่เขาจะชอบเราจริง ๆ ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น มาเริ่มกันที่สัญญาณแรกเลยนะคะ เขามองคุณอยู่เสมอ หลายคนเคยได้ยินว่าดวงตาคือหน้าต่างของจิตใจ แต่จริง ๆ แล้วเป็นอย่างนั้นจริงไหม เราสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนที่เราชอบจากสายตาเพียงอย่างเดียวไหม จากการศึกษาในปี สองพันสิบสี่ นักวิจัยได้ค้นพบว่า ดวงตาสามารถเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของเราได้ โดยไม่รู้ตัว เราจะมีสมาธิกับคน สถานที่ และสิ่งของที่เราชอบมากที่สุด ลองคิดดูนะคะ ถ้าเรากำลังจ้องมองอาหาร แสดงว่าเราหิว แล้วถ้าเรามองรูปเก่าๆ ไม่ยอมหันหน้าไปไหน แสดงว่าเราคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้น แล้วถ้าคนที่เราชอบมองเราไม่ยอมหันหน้าไปไหนล่ะ นั่นอาจจะหมายความว่าเขาตกหลุมรักเราแล้วก็ได้นะคะ แต่ต้องสังเกตให้ดีด้วยว่าเขามองเราแบบไหน เป็นการมองที่อบอุ่น มีความสุข หรือว่าเป็นการมองที่แสดงถึงความสนใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่การมองแบบไม่มีความหมาย และที่สำคัญคือความถี่ในการมอง ถ้าเขามองเราบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่เราไม่ได้สังเกต หรือตอนที่เราหันไปคุยกับคนอื่น นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะคะ สัญญาณที่สองที่จะมาบอกกันคือ เขาเอนตัวเข้าหาคุณ ความรักสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนไหวของร่างกายได้นะคะ เวลาที่เราอยู่กับเพื่อนๆ เรามักจะเอนตัวไปด้านหลัง รู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ แต่เวลาที่เราอยู่กับคนที่เราชอบ ร่างกายจะหันไปทางเขาโดยอัตโนมัติ เราจะเอนตัวไปหาเขาเพื่อแสดงความสนใจ ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าคนที่เราชอบกำลังเล่าเรื่องกีฬาที่เราไม่เคยเล่น ไม่ใช่หัวข้อที่เราสนใจ แต่เรายังคงเอนตัวไปฟังเขา ทำไมเราถึงทำแบบนั้น เพราะความคิดเห็นของเขามีความสำคัญกับเราโดยไม่รู้ตัว เราจะเปลี่ยนท่าทางร่างกายให้เอนเข้าไปหาเขา นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก แล้วเขาล่ะ เขาเอนตัวเข้าหาเราเหมือนกันไหม การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้สามารถบอกอะไรได้เยอะมากนะคะ อย่าไปมองข้ามเลย การที่เขาเอนตัวเข้าหาเรา แสดงว่าเขาต้องการความใกล้ชิด ต้องการได้ยินเสียงเราชัดเจน และต้องการให้เรารู้สึกว่า เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราพูด สัญญาณที่ สาม ที่น่าสนใจมากคือ เขาเปิดใจให้คุณอยู่เสมอ การเปิดใจให้คนอื่นฟังเป็นเรื่องที่ยากมาก ในชีวิตประจำวันเราต้องสร้างกำแพงรอบตัวเพื่อป้องกันตัวเอง แต่เมื่อเราอยู่กับคนที่เราไว้ใจ กำแพงเหล่านี้ก็จะพังทลายลงเอง จากการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นักวิจัยได้พบว่า ความเปิดใจและการแสดงความอ่อนไหว สามารถสร้างทั้งความรักและความดึงดูดใจได้ ความไว้ใจเกิดขึ้นจากการพัฒนาความรู้สึกใกล้ชิดกัน แต่การเปิดใจไม่ใช่แค่การแสดงออกถึงความรู้สึกเท่านั้น มันต้องเป็นสองทิศทาง หากคนที่เราชอบอยากรู้เรื่องราวของเราเสมอ อาจจะหมายความว่าเราไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดา เขาอาจจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้เราฟัง เรื่องที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เรื่องความฝัน ความกลัว หรือแม้กระทั่งความสิ่งเล็กๆ น้อยๆ การที่เขาเปิดใจให้เราฟังแสดงว่าเขาเชื่อใจเรา และต้องการให้เราเข้าใจเขามากขึ้น นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะคะ
สัญญาณที่ สี่ ที่เราต้องมาดูกันคือ เขายิ้มให้คุณแบบพิเศษ รูปแบบของรอยยิ้มมีหลายแบบนะคะ บางรอยยิ้มลึกลับและเป็นความลับ บางรอยยิ้มเปิดเผยและเต็มไปด้วยความสุข แต่คนที่กำลังตกหลุมรักจะยิ้มอย่างไร จากการศึกษาสั้นๆ ในปี สองพันสิบแปด นักวิจัยได้อธิบายว่า รอยยิ้มที่จริงใจสามารถแสดงถึงความไว้ใจ ความดึงดูดใจและการเปิดใจได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง คนที่เราชอบอาจจะยิ้มให้เราอยู่เสมอ เพราะเราเป็นคนพิเศษสำหรับเขา แต่ต้องสังเกตให้ดีนะคะ ว่าเป็นรอยยิ้มแบบไหน รอยยิ้มที่แท้จริงจะทำให้ดวงตาเปล่งประกายด้วย ไม่ใช่แค่รอยยิ้มที่ริมฝีปากเท่านั้น รอยยิ้มที่มีให้เราโดยเฉพาะจะแตกต่างจากรอยยิ้มที่มีให้คนอื่น มันจะอบอุ่นกว่า จริงใจกว่า และมีความหมายพิเศษ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเขายิ้มให้เราบ่อยแค่ไหน และเขายิ้มแบบไหน ถ้าเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เราอบอุ่นใจทุกครั้ง นั่นเป็นสัญญาณดีแน่นอน สัญญาณที่ ห้า ที่น่าสนใจคือ เขาแสดงท่าทางเปิดกว้าง เมื่อเราคุยกับคนที่เราชอบ เราจะเปิดตัวเองออกมาโดยสัญชาตญาณ แขนจะไม่โอบอก ขาจะไม่ไขว้ หลังจะตรง การแสดงท่าทางเหล่านี้ช่วยสร้างการเชื่อมโยงทั้งทางร่างกายและจิตใจกับอีกคนหนึ่ง ถ้าเราชอบคนที่เราชอบ ท่าทางของเขาจะเปิดกว้างทันทีที่เราเดินเข้าไปในห้อง ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเวลาที่เขาเห็นเรา เขาจะเปลี่ยนท่าทางอย่างไร แขนที่เคยโอบอกจะคลายออก ตัวที่เคยงอจะตรงขึ้น การแสดงท่าทางเปิดกว้าง แสดงว่าเขาพร้อมที่จะรับเราเข้าไป ไม่มีการป้องกันตัว ไม่มีการปิดกั้น เขาต้องการให้เราเข้าใกล้ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ว่าเขารู้สึกปลอดภัยและสบายใจเมื่ออยู่กับเรา สัญญาณที่ หก ที่เราต้องมาดูกันคือ เขาสบตากับคุณบ่อยๆ เมื่อเราใช้เวลากับคนที่เราชอบ สมองจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความรักที่เรียกว่าออกซิโทซิน ฮอร์โมนนี้จะไหลเวียนในสมองและทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับคนรอบข้าง ความใกล้ชิดนี้จะเปลี่ยนภาษากายของเรา ส่งเสริมให้เกิดการสบตากัน กล่าวอีกนัยหนึ่ง การสบตากับคนที่เราชอบไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติก แต่ยังเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการแสดงความสนใจอีกด้วย ถ้าเขาก็สบตากับเราเหมือนกัน ความรู้สึกของเราอาจจะเป็นแบบสองทิศทาง แต่ต้องระวังนะคะ การสบตาที่เราพูดถึงนี้ไม่ใช่การจ้องมองแบบน่าอึดอัด แต่เป็นการสบตาที่เป็นธรรมชาติ อบอุ่น และมีความหมาย ลองสังเกตดูนะคะว่าเขาสบตากับเราบ่อยแค่ไหน และเขาจะหลบสายตาไปเมื่อไหร่ ถ้าเขาชอบที่จะสบตากับเรา นั่นเป็นสัญญาณดีแน่นอน สัญญาณที่ เจ็ด ที่น่าสนใจมากคือ เขาสัมผัสคุณเล็กๆ น้อยๆ ถ้าเราชอบใครสักคน การสัมผัสเล็กๆ น้อยๆ จะเหมือนกับกระแสไฟฟ้า การแตะมือเบาๆ การที่ขาของเขาแตะขาของเราเบาๆ การสัมผัสมีพลังมาก เพราะการสัมผัสคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เราชอบ จะช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขแบบเดียวกัน ลองจำไว้ในใจนะคะ ว่าทุกครั้งที่คนที่เราชอบลูบแขนเรา หรือแตะหลังเรานั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเสมอไป บางทีเขาอาจจะต้องการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ผ่านการสัมผัสเหล่านี้ แต่ต้องแยกแยะให้ได้นะคะ ว่าเป็นการสัมผัสแบบธรรมชาติ ไม่ใช่การสัมผัสแบบไม่เหมาะสม การสัมผัสที่มีความหมายจะเป็นการสัมผัสที่อบอุ่น เป็นธรรมชาติ และเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสม เช่น เขาแตะหลังเราเวลาที่เขาหัวเราะ เขาจับมือเราเวลาที่เขาต้องการให้เราฟัง หรือเขาแตะหลังเราเวลาที่เขาต้องการให้เราเดินไปก่อน
สัญญาณที่ แปด ที่สำคัญมากคือ เขาหาเวลามาใช้กับเรา เขาหาเวลามาใช้กับเราไหม เมื่อคนที่เราชอบยอมให้เราเป็นส่วนหนึ่งของตารางเวลาเขา เขาก็กำลังทำลายกำแพงหนึ่งระหว่างเรา สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคในการอยู่ด้วยกัน พลังที่มองไม่เห็นอย่างเวลาและระยะทาง มักจะกลายเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคู่รักหนุ่มสาว ทุกครั้งที่เขาหาเวลามาใช้กับเรา เขาก็กำลังข้ามผ่านอุปสรรคหนึ่งไป จากการศึกษาในปี สองพันสิบ นักวิจัยพบว่า นี่หมายความว่าความสัมพันธ์ของเรามีโอกาสพัฒนาได้ ลองสังเกตดูนะคะว่า เขาเต็มใจที่จะหาเวลามาใช้กับเราแค่ไหน เขายอมเลื่อนนัดกับคนอื่นเพื่อมาเจอเราไหม เขาอยากใช้เวลาว่างกับเราไหม ถ้าเขาให้ความสำคัญกับเวลาที่ใช้กับเรา นั่นแสดงว่าเรามีความหมายพิเศษสำหรับเขา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด และถ้าเขาเลือกที่จะใช้เวลาอันมีค่านั้นกับเรา นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากเลย สัญญาณที่เก้าที่น่าสนใจคือ เขาเลียนแบบท่าทางคุณ เราเคยสังเกตไหมว่าคนที่เราชอบเลียนแบบเรา ทุกครั้งที่เรายิ้ม เขาก็ยิ้มตาม ทุกครั้งที่เราซื้อเครื่องดื่ม เขาก็ซื้อเหมือนกัน ปรากฏการณ์ทางสังคมนี้เรียกว่าการเลียนแบบ เมื่อเราชอบใครสักคน เราจะเลียนแบบท่าทาง การกระทำและการแสดงออกทางหน้าของเขา ถ้าการคุยกับคนที่เราชอบเหมือนกับส่องกระจก มีโอกาสสูงมากว่าเขามีความรู้สึกต่อเรา การเลียนแบบเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เป็นวิธีที่ร่างกายใช้แสดงความสนใจ และความต้องการที่จะใกล้ชิด ลองสังเกตดูนะคะว่า เขาเลียนแบบเขาไหม เช่น เราเอนตัว เขาเอนตัวตาม เราดื่มน้ำ เขาดื่มน้ำตาม เราเปลี่ยนท่าทาง เขาก็เปลี่ยนท่าทางตาม ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขามีความรู้สึกพิเศษต่อเรา สัญญาณสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เขาลงทุนกับเรา เขาเคยให้เรายืมเสื้อแจ็คเก็ตหรือดินสอไหม ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันเป็นสัญญาณของความสนใจทางโรแมนติก เมื่อเราให้คนที่เราชอบยืมอะไรบางอย่าง เราก็กำลังทำการลงทุนเล็กๆ สิ่งของชิ้นนั้น แม้จะเล็กมาก แต่มันเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน ดังนั้นอย่าไปมองข้ามการลงทุนเล็กๆ เหล่านี้ เพราะมันอาจจะมีความหมายมากกว่าที่เราคิด การลงทุนไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งของเท่านั้น แต่รวมถึงเวลา ความสนใจและความพยายาม เช่น เขาจำเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเล่าให้เขาฟัง เขาซื้อของที่เราชอบมาให้ เขาช่วยเหลือเราตอนที่เราลำบาก ทุกสิ่งเหล่านี้คือการลงทุน และการลงทุนเกิดขึ้นเมื่อเราเห็นอนาคตกับคนคนนั้น ทั้งหมดนี้เป็นสิบสัญญาณที่บอกว่าคนที่เราชอบ ก็ชอบเราเหมือน